Yeah. Yeah. Whoa. I'm so pretty and he like.
ว่าไม่อย่างเด้พี่น้อง บ้านเขามันล้นมากสิ
เออ
คือมันบ่ทอกัน
เออ
มันก็ได้ยางลงสิ
เออ
วิธีใหม่ของการเดินนะคะ
เออ มีติ้นใหม่นะ
ต้องจิกหน้าด้วยจิกหน้าแล้วทุบไปทางซ้ายหนึ่งสองสามสิ
จิกหน้าด้วยเออจิกด้วย ปาก
จากแฟนคลับเด้อแฟนคลับฝรั่งเศสช็อกโกแลตมาให้มื้อนี้จาก TikTok เด้อเบิง มื้อนี้สิเปิดเบิงมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนเบิงที่นี่ว่าสิเป็นจังได กลัวไม่ <laughs> กลัวไม่ขี้ตมบ้านฮะโอ้ยเฮ็ดคูลูก็บ่คูลูแล้วเอแลอยู่สิกินได้ยังไงคะกลัวไม่ขี้ตมโอ้
ใส่ลองคุยบ้างดู
ยจะเอาอย่างตุ้ย
ลองคุยบ้างดูเอานิ้วคุยบ้างดู
เอาตุ้ยมึงเอาก็ได้ฉัน ก็แซ่บอยู่แล้วพี่น้องละแต่มันคือขี้ตมบ้านเฮานี่แหละ นี่มาสั่งกาแฟพี่น้อง เบื้องสั่งอันเอสเปรสโซ่ว่าเป็นแก้วละ5 บาทบ้านเฮาว่าไม่ใช่ใส่เฮ็ดของเฮ็ดน้อยว่า
ว้ายอะไรอ่ะ
ตามหมดแล้ว เอาแล้วเอาแล้วแก้วละ5 บาทอีหามเอ้ย
นึกว่าแก้วเด็ก
แก้วละเบิ่งเป็ดอยู่พี่น้องเป็ดบ่คือบ้านเฮาเลยเนาะ
เออ เออ
เป็ดอยู่นี่เฮ็ดอุตปดเต็ดเป็ดอยู่ให้มันอยู่บ้านเฮาถึก
เออ
ยิงไปต้มใส่อันใบซาแล้วจ้า
หรอ
เหล่าเออเบิ่งลายบุญ
โอ้ยตายแล้ว
อุปดอีเป็ดอยู่เป็ดตาต้มเนาะ
ลงไปติล่ะ
หิวเนาะ
ลงไปเก็บสักตัวติล่ะ
ลงเลยค่ะลงเลย
เออ ลงเลยปังอุ้ยปลาอะไรอ่ะ
อุ้ยปลาปลา ปลาปลาซิวอ้าว
เออปลาซิวอ้าว
ปลาซิวอ้าว
ตกเลยบอก
บ่
เออโอเคล่ะ
ไปแล้ว เบิ่ง
เร็ว
ไม่เอา
หันมา เลื้อยด้วย เลื้อย เออ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อ
สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮามาเก็บนี่เด้อสิพากับป้าไปเก็บบักเล็บแมวกินบักโก อันบักโกบักเล็บแมวน่ะมันเด้อน่ะบักเล็บแมว
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็นยังไงเล็บแมวอ่ะ
เออไม่เคยกินหมักเล็บแมวสิเป็นสีดำๆเฮ้ยอันนี้หมักอันหมักข้าวเม่าหมักเอี่ยงก็หมักกำนันแหม
นี่บอ
ไหนลองซิมดิ
โอ้ประกาศซิมหรอกยันเบี้ยตายเข้าไปทางไหนนี่ก็สิมีหมักเล็บแมวมีเห็ดเพิงเก็บเห็ดเพิงเนาะ
เอา
อุ้ยเห็นบ่ไหนเจอคนเวียดนามเบิ่งสิบอกภาษาเวียดนาม
ผู้ใด
ออโรล่าเธอหลบไป
ฟังที่สุด เออเออเออโอ้ยโอ้ยของตก ตายแล้วตกเก่งมาก
ฮัลโหล ใครเนี่ยโอ้
เออ เออ ตาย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 
ผู้ชายมาตาบ้านใดบ้านผู้ชายบ้านใด
เออ เออ บ้านได
โอ้คิวหายห้าม้ลืมว่าตัวเองเขียนคิ้วมารูปคิวหายเลย
ถือบัตร ไม่มีคิ้ว
ไม่คิ้วละ โอ
โป๊ะมาก้ค่ะโอ๊ย
คิ้วหายเลยฮามึงเนี่ย
มีคิวแล้ว
ลืมว่าเจ้าของเขียนคิวมา
เออตายแล้วโป๊ะโป๊ะนะโป๊ะหมดเลยอ่ะ
รอบนี้ไปขี่ใส่ให้เห็นใส่น้าให้แม่ได้เด้อเป็นก็จะเป็นปุ๋ยดีแท้งามดีแท้
บอ ไข่ละหล่อนี่
ให้มันไปขี่ใส่ให้เนื้อเปียง
บอเด็กน้อยนะบอ
เด็กน้อยเนาะหมอยกำลังฮือหมอยกำลัง
เดินพาวงไปเลย
ค่ะได้บอ
เราไม่ถ่าย ฮัลโหล ขอสายผู้ใดค่ะ อ๋อเหรอคะเหรอคะอาจจะค่ะค่ะ ตอนนี้หมิวกำลังเขียนคิวอยู่ค่ะ อ๋อค่ะ
I just want you, but I don't do drugs.